สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้นเราก็จะมาพูดถึง เรื่องของนายไชย์พลกันต่อนะคะ โดยหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้มีการตรวจค้นบ้าน และได้ยึดสิ่งของ ที่สำคัญไปนั้น ล่าสุด ได้เกิดเหตุการณ์ กับนายไชย์พล เกิดขึ้น ถึงขั้นเรียกได้ว่า สติหลุดกันเลยทีเดียว และล่าสุดนั้น นายไชย์พล ก็ได้ทำคลิป ซึ่งเรียกว่า สติหลุดหรือดึงสติไม่อยู่ หรือว่า ทำเป็นสนุกสนาน อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ หรือมีการคลายเครียดจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา โดยนายไชย์พล ได้มีการร้องเพลง ซึ่งเป็นการทำคลิปลงในช่อง YouTube ในช่วงที่มีฝนตก เตรียมตัวจะไปดูเขารำอยู่ในบ้าน โดยตอนนั้นได้อยู่กันกับภรรยาสองคน อยู่ดีๆก็ได้มีการเกิดอาการอยากจะร้องเพลงขึ้นมา ส่วนนางแต่นั้น ได้ยิน เสียงของสามีนั้นร้องเพลง นางแต่นั้น ก็ได้มีอาการขำขัน หัวเราะชอบใจ โดยนายพลนั้นได้มีการร้องเพลงว่าคันใครขวางทาง มึงโดน ใครท้าชนมึงตาย ลูกเด็กเล็กแดงกำแหง มึงต้องวอดวาย ใครทำกูอายมึงตายไม่เว้นดินลม เพราะเขาได้ชื่อเป็นกิ้งกือถือดี จึงมีแต่หมาเชยชม แทบเอาหัวมุดลงตมโชว์ความมม เส้นผมมึงยังไม่มี ก็ประมาณนี้แหละจำไม่ได้ นางแตนก็ได้พูดขึ้นว่า เพลงอะไรหนอ จำไม่ได้ ช่องเชฟยันมาแล้วพลจึงบอกว่า เดี๋ยวจะฝึกร้องให้อีกจะร้องเพลงนี้ ให้กับกิ้งกือถือดี เอาเป็นว่าเราไปรับฟังคลิปเสียงบางช่วงบางตอนกันนะคะ
ใครขวางทางมึงโดน ใคร ท้าชน
อยู่
มึงตาย
โอ้ยเอาเพลงคนไหนมาร้อง
ลูกเด็กเล็กแดง กำแหงมึงต้องวอดวาย
ไอ้อย่างระหว่างนี้เนาะ
จำอะไรล่ะ
เอาเพลงผู้ใด
ใครทำกูอาย มึงตายไม่เว้นดินลม
โอ้ย
ต้องไปฝึกร้องเพลงนี้
เพลงอีหยัง ทำมาได้ไหน
เพราะเขาได้ชื่อเป็นกิ้งกือถือดี
โอ้ย
จึง มีแต่หมาเชยจม
ไม่เคยได้ยินอยู่เพลง
เที่ยวเอาหัวมุดลงตม
เป็นยังไงบ้างเนี่ย
โชว์ความโสมม เส้นผมมึงจึงไม่มีมันประมาณนี้แหละจำมาได้
เพลงอะไรเนาะเพลงมาแต่อัน อะไรวะ แม่นบอก
ชอยอเชฟยันมาแล้ว
สอบเสียงยัง ก็น่าสิหัว ก็น่าสิหัวถ้าร้องเพลงนี้เนาะหมดแล้ว
เดี๋ยวฝึกครับ เดี๋ยวฝึกก่อนนะครับเดี๋ยวจะฝึกร้องให้นะครับ
เราจะฝึกร้องให้อีกป้าจะ
ร้องเพลงนี้ให้กับ
ฝึกร้องให้อีก
จะมอบให้กับกิ้งกือถือดีนะครับ
เพลงอัน เสียงกันแต่งเองบ่
เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันนะคะ ก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ลิเกหลงโลงบ้านก๊อกก๊อก เสียงคนดูหัวเราะชอบใจ เนื้อร้องว่าใครทำกูอายมึงต้องตาย ลูกเด็กเล็กแดงก็ไม่เว้น มันสื่อถึงอะไรชวนให้คิด ภายหลังที่โพสต์นี้ ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เพลงวอนถอนประกันตัว ไอเห็บหมา มันพูดแล้ว ลูกเด็กเล็กแดงมันก็ไม่เว้นมันพูดความจริงแล้ว จิตใจมันโหดร้ายเลือดเย็นมากค่ะ เดี๋ยวกรรมก็ตอบสนองมันเอง ลูกตัวเองจะมีอันเป็นไปแน่ๆ ตอนนี้เด็กสองคนนั้น ก็มีคนจดจำไปแล้วว่า เป็นลูกผู้ต้องหาไม่ออกไปไหนเลยจมอยู่กับโทรศัพท์ทั้งวัน สื่อถึงความจันไรจิตใจด้านมืดของไอ้พวย สื่อถึงความเลวในสันดานของมันไง แสดงตัวตนออกมาชัดเจนให้คนได้รับรู้ จะทำใครไม่คิดว่าเดี๋ยวกรรมจะสนองให้ลูกมันโดนแบบนั้นด้วย อาการเริ่มจะหลอนขึ้นเรื่อยๆเจออัจฉริยะเล่นไปหลายคดีเห็นอะไรเกิดอะไรก็คิดเป็นอัด รอวันที่มึงได้เข้าไปนอนบ้านใหญ่ ได้ร้องไห้ ขี้มูกโป่งจริงๆแน่ อาฆาตแค้นแม้กระทั่งเด็กมันก็จะไม่เว้น ระหว่างลูกตัวเองจะโดนแบบนี้ กรรมตามสนอง เกลียดอีเสียงลิงตัวเมียมากดูมันภูมิอกภูมิใจที่ผัวมันร้องเพลง นี่คือสันดานกวนตีนที่ไม่มีใครทำได้อย่างมัน เกลียดเสียงอีหอยลานมัน มันน่าขำตรงไหนผัวมึงบ้ามึงคงชอบ ยิ่งดูยิ่งบ้าน่าจะติดโควิดแดกไปสักคนแบบนี้ มีอย่างอายด้วยเหรอ ยิ่งใหญ่มากนะจ๊ะ ผู้ต้องหาออกอาการอย่างชัดก็คือเครียด เวลามันเครียดมันจะเป็นแบบนี้แซงทำเพื่อกลบเกลื่อนความกลัวหลายต่อหลายครั้งที่มันมีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจพวกมันค่ะอีกไม่นานกรรมจะตามสนองพวกมัน ขอให้พวกมันได้รับผลกรรมเร็วๆด้วยเถิดสาธุสาธุจ้า